อ่ะ อันดับแรกก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดำซิ่งครับ คลิปนี้ก็พามาดู เจ้าฮิตาชิครับผม ZX 130-5G ครับหรือว่าน้องส้มเช้งนะครับ ของ ทีมงานเรืองแสงเคหกิจครับผม วันนี้ก็อาจารย์ชายก็รับบทบาทครับ ดึง slope แหมถือว่าคลิปนี้พามาดู ฝีมืออาจารย์ชายหน่อยครับผมว่าดึง slope ว่า จะสวยแค่ไหนครับ <laughs> หรือว่าฝีมือขนาดไหนครับผม กับเจ้าฮิตาชิครับ ZX 130-5G นะครับผม เป็นเครื่อง4สูบครับ อันนี้ก็ดึง slope นี่สุดมือสุดแขนเลยทีเดียวครับ ตัวนี้ก็จะพิเศษหน่อยครับเจ้าตัวนี้ครับ arm พิเศษนะทุกคน เปรียบเทียบก็น่าจะเท่ากับ PC 200ครับโคมัสึ คลิปนี้ก็พามาดูฝีมืออาจารย์ชายครับดึง slope แบ่งฝั่งกันด้วยนะ <laughs> นี่ครับที่ดึง เอาที่ดึงไว้นะครับผมไม่รู้ว่าเสร็จหรือยังนะครับฝั่งนี้ครับ นี่ก็จะมาดึงฝั่งนี้นะครับ เอายังไง อาจารย์ชายบ้านนาครับ มาดูฝีมือกันดึง slope หน่อยว่าฝีมืออาจารย์ชายจะ ขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวไปทำไม่รู้ว่าเห็นคร่าวๆนี่อาจารย์ชายบอกว่า ดึงประมาณ3รอบครับ รอบแรกนี่ดึงหยาบ รอบที่2เริ่มเก็บเนี่ยครับที่มันเป็นคุดๆโค้งๆที่ไม่เสมอ อ่ะส่วนรอบที่3นี่น่าจะรีดครับ ถ้ารีดนี่บอกเลยว่าสวยมากครับทุกคน แหมปะทะกำลังครับเวลาเดินนี่มันจะเร่งเครื่องช่วยอัตโนมัตินะครับตัวนี้ ไม่ต้องสืบครับ กับเจ้า ฮิตาชิครับผม แหมคันนี้ก็ออกมาได้ราวๆประมาณเดือนกว่าๆครับ ถือว่าจวดจ้าดแต่ไม่รู้ว่าใช้งานได้แล้วกี่ชั่วโมงนะครับผม เฮียบอกว่านี่แหละถ้าอาร์มยาวนี่มันจะดีอย่างครับเวลาดึง slope แบบนี้ก็ จะช่วยกันดึงได้ครับผมเพราะอาร์มมันยาว อาร์มมันยาวถ้าเปรียบเทียบกับแคทนี่ก็น่า แคทนี่น่าจะอาร์มสูงกว่า50เซนหรือเปล่าเห็นเฮียนงว่าอย่างนั้นนะครับ เขาน่าจะวัดลองดูแล้วแหละ ดูฝีมืออาจารย์ชายครับ บุงกีนี่ 0.5 คิวครับ ไม่รู้ถ้าข้อมูลผิดต้องขออภัยนะครับผมเพราะผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนี้สักเท่าไหร่ครับ ถึงไหม รอบที่3นี่อาจารย์ชายนี่น่าจะรีดครับ นี่ นี่ครับเวลาเดินเห็นไหมมันจะเร่งช่วยอัตโนมัติเวลาทำงานปกตินี่มันจะผ่อนเครื่องลงนิดหน่อยครับตัวนี้ครับ โอเคจะเอาตรงนั้นให้มันออกหรือเปล่า ส่วนพอจรวยครับก็ดึงฝั่งงุนครับ ฝั่งงุนเนาะ ฝั่งงุนเสร็จหัวหน้าจรวยก็น่าจะอย่างดินตรงทางขึ้นครับขึ้นไป ที่ดินมันยังไม่พอนะครับผม นี่แน่ ฟันนี่ก็เป็นฟันแหลมครับหรือว่าเจ้าฟันปีศาจ เฮียนงเขาก็ให้เขาเปลี่ยนฟันมาแต่บริษัทเลยนะครับผมอยากได้ฟันแหลมครับ ที่แรกมันเป็นแบบแบนนี่แหละ สลักนี่เป็นแบบน็อตเอ้ยไม่ได้เป็นแบบน็อตนะครับผมเป็นแบบสลักตอกเอาครับเบ้าลูกปืน แบบเจ้าแคทเลย เวลาตอกออกนี่ตอกออกง่ายครับ เนี่ยมันต่ำเนาะทุกคนเกือบถึงแท็กเลยห่างจากประมาณแท็กก็อยู่ราวๆประมาณ50 เซนเองมั้งนี่ จากตัวรถนะครับจากแท็ก จากหัวเก๋งอะ ไม่ถึงแล้วนะ วันนี้อาจารย์ชายนี่ก็ไม่เหงาแล้วครับผมหัวหน้าจุ้ยมาอยู่เป็นเพื่อนแล้ว หลังจากเมื่อวานนี้ครับ <laughs> เหงาครับอาจารย์จุ้ยนี่เอ้ยผอ.จุ้ย ไปขุดวางท่อครับน่าจะมาตอนประมาณบ่าย 3หรือเปล่าเมื่อวานนี้ครับ แน่แน่ แน่ อาจารย์ชาย ติดเชื้อหัวหน้าตรุย <laughs> หยอกหยอกมีหยอกมีหยอก เมื่อวานนี้สงสัยว่าเหงา เหงาแล้วก็ไม่มีใครให้หยอกครับทุกคน แล้วก็วันนี้ก็มาดูการทำงานของเจ้า ZX 130ครับ -5G ครับทุกคน เนี่ยบุ้งกีนี่ก็ถ้าเปรียบเทียบกับแคท ขุด ทีนึงก็นี่2ทีครับ ต้องใช้สมาธินะทุกคน ก็เป็นงานหลวงครับถ้าไม่สวยไม่นี้ก็ จะไม่ผ่านนะ <laughs> มาดูการทำงานของเจ้าฮิตาชิครับ ถือว่า คันเล็กเท่านี้ก็ทำงานสะดวกสบายครับ รวดเร็วทันใจครับ หุ่นสัดส่วนนี้ได้ครับผม กำลังสวยครับ ตัว 130แหมได้ยืนดู ชายบ้านนาขับรถแบบนิ่มนวลครับ เพลินเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เอ็กดัมซิงด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ